หลังจากที่เราดูตัวอย่าง 4KINGS ภาค 2 ไปในตัวอย่างที่ 2 เนี่ย ก็จะมาสรุปนักแสดงกันนะว่าใครบ้างนะที่เข้ามารับบทใน 4KINGS ภาคนี้นะเริ่มกันที่คนแรกเลยก็คืออินทิราเจริญปุระแสดงเป็นบุ้งนะพี่สาวของบางกนกเนี่ยเราก็จะเห็นโผล่ออกมาใส่พี่บางยับเลยพี่บางเราทำหน้าเครียด <laughs> เดี๋ยวมาต่อกันในฝั่งของกนกอาชีวะเลยเปิดตัวคนแรกออกมาก็คือภัทรเอกแสงกุลหรือว่าพี่เฟยแสดงเป็นเคกนกนะฮะตัวนี้บอกได้เลยว่าโหดขั้นเทพโหดขั้นสุดแต่เอาอย่างเดียวอะเอะอะไม่ได้แม่งบวกอย่างเดียวอะ <laughs> คนต่อมานะพี่ใหญ่ของฝั่งกนกอาชีวะก็คือสมพลลุ่งพานิชแสดงเป็นบางกนกนั่นเองบางตัวเปิดบางตัวเปิด <laughs> หงายท้องปังงางฮะตัวเปิด <laughs> แล้วก็ตามมาด้วย buddy ของบางกนกนะก็คือณัฐวุฒิเจนมานะแสดงเป็นหนุ่ยกนกคนนี้ก็บางอยู่ไหนอะหนุ่ยอยู่ด้วยอะอยู่ด้วยกันตลอดอะสองคนเนี้ย buddy buddy แล้วก็คนสุดท้ายของฝั่งกนกนะตัวนี้ตัวเจ็บเลยเจ็บทั้งเรื่องตัวเนี้ยเจ็บหนักด้วยนะได้ยินข่าวมาก็คือตุ้มเม้งนั่นเองตุ้มเม้งกนกแสดงโดยทศพลหมายสุขนะครับแสดงเป็นตุ้มเม้งก็มีฉากปะทะกันเยอะแยะเหมือนกันนะคนนี้แต่ว่าจะโดนหนักกว่าใครเพื่อนเขานะครับต้องรอติดตามชมว่าโดนอะไรในหนังนะแล้วมาต่อกันด้วยฝั่งของประชาชนนะประชาชนโผล่ออกมาในตัวอย่างเนี่ยเซอร์ไพรส์มากเลยก็เห็นมดนะมดประชาชนโผล่ออกมาจากภาคแรกที่เราเห็นมดก็ค่อนข้างที่จะเดือดเหมือนกันนะเราจะเห็นในตัวอย่างนี้โผล่มาแป๊บนึงโดนบางเปิดหน้าเขาให้ทีนึงแต่ว่าสวนคืนหงายท้องปังงังเหมือนกันนะบางเนี่ย <laughs> แล้วก็มาต่อด้วยแม็กประชาชนนะรับบทโดยไทม์ไทยก็เป็นบุคคลท่านหนึ่งเนี่ยมีชื่อเสียงของฝั่งของประชาชนนะครับถ้าเอาตามชื่อจริงก็เป็นประชาชื่นนะก็โหดใช้ได้เหมือนกันนะแม็กประชาชนนะฝั่งของประชาชนก็มีแค่2คนนะที่โผล่ออกมาที่เป็นตัวเด่นๆนะครับ ถัดมาเรามาต่อกันในฝั่งของบุรณพลนั่นเองอันนี้ก็เป็นตัวนำของภาคนี้เหมือนกันนะในฝั่งของบุรณพลเนี่ยคนแรกเลยศิลาดอินทรโชตินะแสดงเป็นเอกบุรณพลนะเป็นพี่ใหญ่จากภาคแรกนะภาคนี้ก็ลดบทบาทลงมาหน่อยแต่ว่าความโหดดิบเถื่อนก็ยังมีเหมือนเดิมนะครับแต่ภาคแรกจะไม่ได้โชว์ความเดือดเท่าไหร่จะโชว์ดราม่าสักส่วนใหญ่นะของเอกบูเนี่ยแต่มาภาคนี้ถืออีดาบนะถืออีดาบพันข้อมือแล้วก็ชี้เข้าไปมึงเจอสปาร์ตากูแน่นี่ในภาคก่อนสงสัยแค้นโดนบางกระดกปืนจ่อเอานะภาคนี้ก็เลยพันมือไว้เลยไม่ทิ้งแล้วรอบนี้ไม่ทิ้งแล้วถัดมานะเป็นสายโหดของฝั่งบุรณพลกันบ้างนะเมื่อกี้นั่งฟัง คำสารภาพไปโอ้โหตัวนี้เอาเรื่องไม่แพ้เคของกนกเลยนะตัวนี้เบนจามินโจเซฟวานีนะแสดงเป็นเคบุรณพลนะตัวนี้โหดต้องรอดูครับเข้าขั้นอีกเหมือนกันมาต่อที่ตัวนำของฝั่งบุรณพลเนี่ยนะแสดงโดยสุทธิรักษ์ทรัพย์วิจิตรนะแสดงเป็นลกบูนั่นเองลกบุรณพลนะตัวนี้ก็มีปืนนะมีปืนอาวุธประจำกายของเขามีปืนแล้วก็เป็นตัวเอกของเรื่องเลยนะตัวนำของภาคนี้เลยต้องดูว่าจะปะทะมากน้อยขนาดไหนนะต้องคอยดูกันนะในโรงภาพยนตร์แล้วก็มาต่อด้วยฝั่งของบูอีกคนนึงนะก็คือทัศน์ณตะกั่วทุ่งนั่นเองแสดงเป็นพ่อของรกบุรณพลนะต้องดูฮะว่าบทจะเด่นขนาดไหนของทัศน์ณตะกั่วทุ่งมาต่อกันที่คนสุดท้ายนะตัวบั๊กของเรื่องอีกแล้วนะตัวบั๊กของเรื่องดีเจรานั่นเองแสดงเป็นญาติเด็กบ้านนะโอ้โหตัวบั๊กไม่ต้องพูดเยอะตัวนี้ตัวบั๊กเนี่ยทำอะไรไม่เคยตายอ่ะตายยากตัวนี้ต้องดูว่าบทเขา จะหนักขนาดไหนนะดูแล้วมีบทค่อนข้างเยอะเลยนะสำหรับบทของเด็กบ้านเนี่ยน่าดูนะตัวนี้สำหรับคลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้นะฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับผมวันนี้ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ